ก็ยานหมดเลย
อ่ะมาดูกันต่อเลยนะครับนี่นะฮะ
เคไหม
แต่ขาก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้เจ็บ
อืม ผมก็ว่าเขาไม่เจ็บแล้ว
มาดูดู นิดหน่อยนิดหน่อย
เนี่ยดูการลงน้ำหนักแต่ก่อนนะเขาจะขยเยกขยเยกขยเยก
อืม อืม เพราะว่าอ้วนเกิน
เออ แล้วโนอากินข้าวไหมครับวันนี้
กิน หมดชาม
กินหมดของชามแล้ว
ต่อไปเป็นตัวนี้
อืม
ตัวนี้โอ้ไม่ได้เจอกันนานตัวใหญ่มากเลย อุ้มไหวไหมเนี่ย
อืม
โอ้ยหนัก
พัดลมสองตัวนะคะ ไม่ได้ธรรมดานะคะ
อืม เขาชอบพัดลม
หนักมาก
นี่ครับ
โนอาน่ะหนักมาก
นี่ครับสวัสดีครับ
ใครๆก็ไม่อยากอุ้ม
ใครๆก็ถอยออก
ใครๆก็ไม่รักผม
ดื้อดื้อสุดใช่ไหมพี่
ดื้อสุด
ดื้อสุด ดื้อสุด
พี่แมวขนุนไม่ชอบข้าวแต่เด็กๆแล้วจ้าจะทานแต่เนื้อจ้าสั้นนะฮะ
ดูดิ
กินแต่กับนะฮะ กินแต่เนื้อ้
โอ กินจะกลับ
อืม
อืม
ไป
ฮะ
ไปไปกินพากันไปลุยเลยเดี๋ยวแมงวันนะแมงวันเยอะ ไปลุย
พี่เค
ไปลุยส้มตำกันเลย
พี่เคมากินส้มตำค่ะ
นี่
เอ่อ พี่ซ่านลุงปาน ลุงลุงเสือ โอ้ไม่
ลุงสี
ลูกเสืออันนั้นมันภาษา
ลุงสีไม่มา
ลุงสี
ลุงตีไม่มา
โอ้
นี่เอาไหม
มากิน พี่ซ่านมาเด้อมากินส้มตำ
อืม
มากินส้มตำ
คืนนี้เคซี่นอนที่นี่นะคะ น้องอดิศรครับผมนะ
เขาเก่งเขาเก่งเขาเก่ง
แกล้งหนูปะเนี่ยแกล้งหนูปะเนี่ย
นะคุณพรอุษาสวัสดีครับ พี่โรสเรสสวัสดีครับนะ
เขาเก่งเขาเก่ง
พี่แหม่มนะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ 400 ไลค์นะฮะเดี๋ยวนกกี้กับน้องแววจะกินส้มตำโชว์พี่พี่ FC นะส่วนผม
อืม
เอาไปกินได้ไหมแมว
เดี๋ยวจะไปอัพ ผมจะไปอัปเดตรั้วนะฮะ
เข้าไปจะน้อยหมดแดง
โละ
เดี๋ยวผมดู
กี่หมดแดงวัน
สาวๆเขากินสักหน่อยเดี๋ยวเราก็จะไปอัปเดตรั้วนะฮะเดี๋ยวให้
ดีครับ
ดูบรรยากาศก่อนนะครับ
เด้อเตะ
สวัสดีครับ
เพิ่ม
เดี๋ยว
ยับ
สวัสดีครับ
จะเสือเคซี่นี่เสือเคซี่มามันสิบ่แห้งเสือผ้ามันสิบ่ได้ใส่
ยับ หล่อมากเลยเนาะ
อืมปลาเขารอเขารอ
เขาหล่อมาก เขาหล่อมากเลย
มาพี่นุกกี้
ปลาน้องแววรอแล้วนะ
เพื่อนผผสมกับไข่นุ้ยจะเป็นยังไง
อ่า
หนูคิดสภาพไม่ออก คิดสภาพไม่ออก รุ่นรุ่นดื้อมาหาดื้อ
รุนเดอร์รุนเดอร์
นี่
มา
ขนาดปล่อยแล้วค่ะแปดแสน
อืม
บริเวณสามหมื่นแปดแสนเลยเขามิดหัวแล้วค่ะ
ครับผม นี่มาดูสาวๆเขากินส้มตำกันก่อนนะเมื่อกี้ นี่ก็ตำไปแวะซื้ออยู่ร้านน้องแววที่พาไปนะ พอดีผมพาเลยไปเลย
เออให้ไป
จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะครับ
เอาจำทางได้เลยเหรอ
เออ
แวว
พากันหลงทางอยู่
ความจริงอะจำมั่นใจมากว่าจำทางได้ แต่ไปจริงๆนะคือ
หลง
ร้านอยู่ตรงไหน เข้าผิดซอย แล้วก็ไม่รู้ว่าร้านมันอยู่ตรงไหนกันแน่
กำลังสีแวะจอดถามชาวบ้านเจอพอดี <laughs> เลี้ยวไปจนเจอนะ
เลี้ยวไปอีกซอยหนึ่งอะกลับวนขึ้นมาถึงเจอ
เข้าสู่ทางอยู่
งูบูแม่นบอกเขาลงเป็นบ้านใต้โห
มั่นใจมาก
แล้วไปออกข่างอนามัยตอนขึ้นมานะ
เออ
เออ
เกือบเกือบได้ไปให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศนี่แหละ
เออ ป่านนั้น
ป่านนะ
อันนี้ตามอะไรอ่ะ ตามอะไร
ตำไทยกับตำ
ว้าว
รวมหรือเปล่า ทะเลรวมหรือเปล่า
ทะเลรวม ทะเลรวมกับตำไทย
ตาม
ทะเลรวมขนมจีน
ตามไทยกับ ทะเลรวม มานะครับ ใครอยากกินส้มตำนะพี่ๆทุกท่านนะ คุณโสพล ค
นีุ่ไงพี่ดู
ณหัวเว่ยนะฮะ คุณดิวนะมาเด้อมาเด้อนะครับ
จ้ะ
พี่แหม่มนะครับ
ทาง
มานะครับ มากินส้มตำกับนุกกี้นะฮะ
ทางเทิงลงวัดคอยไปเห็นวัดแล้วกูแม่นนะ
อ่ะ อันนี้คลิปที่สองนะฮะ
ลงไปลงวัดไปวัดแล้วกะตรงขึ้นมา
ถ้ามาจากเตางอยที่
อืม
วัดป่าวิยพลน่ะต้องตรงมาเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวซ้าย
อ๋อ
แล้วก็ตรงมาเลย
วัดป่าวิทยาพล ตรงแล้วเลี้ยวซ้าย
อืม
มันจะอยู่นั่นเลย
อย่าไปเลี้ยวข้างโรงเรียนเด้
ไปเลี้ยวอยู่ตรงนี่
ตรง
ตรงวัด
ตรง
วัดคิดน่ะ
ตรงวัด
แต่ตอนแต่ตอนออกมาน่ะ วัดคิดก็เห็นนะเขาขี่รถสงสัยอ้อมไปอ้อมมาเห็นว่าวัดคิดด้วย
มาค่ะคุณดิวอันนี้เป็นตำอะไรอ่ะ อันนี้เป็นตำป่าทะเลค่ะ
อีหลี
มาเด้อแต่ว่าอันซี secret นี้ตรงนี้น้องแววพากินสองรอบแล้วอร่อยมาก น้องแววบอกซิว่าตำอะไร
ตำไทย
ตามหยัง
ตำไทยทะเลไข่เค็มเอาไม่ใช่ตำตำข้าวโพดทะเล
ตำไทย
เออขับรถทะเล
ใช่ตำไทยข้าวโพดทะเล
ตำไทยข้าวโพดทะเล
ตามไทยข้าวโพดทะเล
อืม
ไข่เค็ม
อันนี้สำหรับใครที่ไม่ชอบทานปลาร้านะคะอืมต่อไป
เอากินเลยสุเจ้านะลุย
ไม่เราต้องเรียกทุกคนมากินด้วยกันพี่ซ่ามากินตำแข่งกันหมูดู
เอออยากอีกนี่
มาดูขนุนร่อนดู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาอารมณ์สุนทรีมาก เขาไปอยู่คนเดียว
เขาลงไปอยู่นู่นนะครับใต้คลองนะฮะ
มัน มันลุมมันลุม
ชอบชอบอยู่ตรงเย็น
เขาอยู่เย็น
อยากไปหาน้ำเย็นก่อนที่มีนะแม่มานั่งกินแล้ว
โอ้ยกินแล้วกินนี้อยากกินนี่แล้ว
เรียกพี่หนูนาด้วย พี่หนูนามาเด้
ๆพี่โนนาถ้าฟังอยู่มากินส้มตำเด้อเคซี่ก็จอดรถอยู่หน้าบ้านนะเคซี่มากินส้มตำเด้อ
อ พี่หนูนา พี่เคซี่มากินส้มตำ
เรียกสองรอบแล้วจะเผารถแล้วนะ ไม่ยอมลงจากรถ
เออ ถ้าไม่มาจะเจาะยางรถแล้วนะ
เออ เดี๋ยวผมก็จะชิม
เดี๋ยวค่อยไปหาเอื่อยแค่
สักหน่อยนะฮะ เพื่อนยังเซเวยเซเวยอยู่นะฮะ
ไอ้มันอยู่หันละมันเย็น
อืม สวัสดีทุกท่านนะครับ ส้มตำยั่วๆนะครับส้มตำยั่วๆอร่อยอร่อยนะฮะ
มันยังจุมาไปหาเลาะ หมาหมาน
รอบก่อนนุกกี้ติดใจนะครับ
กำไรจากการจากการขายผ้าคลุมไหล่หนูก็ใช้หนูก็ใช้ดำรงชีพด้วยการเติมน้ำมันไปกับนะคะ
พากันไปซวยมา
มันก็ค่อนข้างที่จะมีราคาอยู่นะคะในการใช้จ่ายนะคะ แล้วส่วนหนึ่งหนูก็ให้พ่อกับแม่นะคะนะคะ
แม่ตากผ้าให้แล้วนะ
บรรยากาศนะครับ
อาจารย์ผ้าคลุมไหล่สีขาวมีค่ะพี่สมานโทรมาเบอร์ 0 8 1 4 7 1 4 8 8 6 ค่ะ พออยู่นะคะ ตอนนี้มีผู้สั่งจองสิบผืนแล้ว ช่องอาจารย์เสนศิลลินชมคลิปอยู่ได้ดูหรือเปล่าคะ โอ้ยป้าจะอุดหนุนผ้าสีขาวหนึ่งผืนโอเคค่ะ คุณป้านะคะทักเข้ามาเลยนะคะ
อ่านะครับ อะส้มตำตอนนี้
เห็นบอกจ้ะ
ประจำที่นั่งเลยเครซี่เลือกเอาขึ้น
จ้า สวัสดี FC ช่องอดิศรด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะนะคะ
ครับ นี่นะฮะ ก็อุดหนุนเคซี่ได้นะครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ผ้านะครับ สวยๆนะครับ
ค่ะอุดหนุนผ้าคลุมไหล่เคซี่เคซี่ก็มอบโอกาสต่อให้หลาย ๆ ทุกท่านหลาย ๆ คนเลยนะคะ เคซี่คิดว่ามันเป็นบุญต่อบุญค่ะ
ไอดิซอนก็เดี๋ยวสิหาของมาขายคือเคซี่ครับสิได้สิได้ค่าน้ำมันรถไปวังเยี่ยมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่จริง
แหม
สิรอแต่เงิน YouTube บ่พอใช้ครับ
จริงจริง ใช่เราต้องหาขายของด้วยเพราะ FC ท่านเมตตาเราอยู่แล้วอันนี้ FC โทรมาแล้ว สวัสดีค่ะ
อื ม
ป้าที่โท
เคซี่ค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะที่โทรมาจากกาญจนบุรีนะ เราเคยเห็นเธอไลฟ์อยู่เราอยากซื้อผ้าคลุมไหล่
ขอบพระคุณค่ะ
อ่าอ่าเห็นไหมได้ขายของทันทีเลยเห็นไหมครับ ต่อไปเดี๋ยวอดิศรกับนุกกี้ก็หาของมาขายครับจะได้ค่าน้ำมันรถไปวังเยี่ยม <laughs> เงินเดือน YouTube เดือนนี้หมดแล้วนะฮะ เพราะว่าน้อยมากนะครับ
ขายเสื้อ
อืม เดี๋ยวผมจะหาของมาขายอยู่ดีแล้วครับ เพราะว่า
เนาะ
อยากไปวังเยี่ยมกับผมมีงบไปแล้วนะครับ ต้องรอรอบต่อไปนะฮะอะขอบคุณทุกท่านนะฮะนี่นะฮะมาดูเด็กๆนะฮะน้องแววนะฮะกับน้องนุกกี้นะฮะสองเด็กนะฮะหน้าเด็กนะครับ มากินส้มตำนะฮะ
มาตามมานะ
อันไหนอร่อยกว่ากันแววแววอันไหนอร่อย
บอก
อร่อยทั้งสอง มาดูพี่สั้นชิมดีกว่า เพราะว่าแววกินบ่อยต้องต้องถามพี่สั้นว่าชอบแบบไหน
อยากกินนี้
บ่แม่นเขาใส่ปลาแดกนัวขากบ่เนาะรอบก่อนก็แซ่บ
อันนี้ตำไทยค่ะอันนี้ อันนี้ปลาร้า
อืม
แต่ว่าตำไทยอร่อยกว่า
เออ
ถ้าถ้าไม่ตายจริงๆรอบที่สามก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
อืมนะดูพี่สั้นกิน
แต่ถ้าพี่นากินต้อง
เปรี้ยว
ลดลดหวานลงกว่านี้แล้วก็
เหรอ
หวานเปรี้ยว
เปรี้ยวเพิ่มเปรี้ยว
อ่าพี่นาถ้ามาทานมากินส้มตำเด้อนะฮะนะป่านนี้สงสัยน้ำลายไหลแล้ว
ส่งไลน์ให้หน่อย
ได้ ได้ค่ะคุณอนุ
เป็นไดพี่สั้นแซบบ่อันใดแซบ
แซ่บเบิด
แซบเมื่อบ่พี่สั้นยังไม่แน่ใจขอชิมอีกรอบหนึ่ง
เด็กน้อยเขาหาทำมาเต็ม
เดี๋ยว
เออ
จะ add ไลน์นะคะจดจด ID ไลน์ไว้
อร่อยทุกอย่าง
อืม
เด็กรุ่นแบบหนูนะเขาไปทุกวัน
วันนี้อร่อย
บ่มีแคบหมูเนาะเอาแคบหมูมากินนำแคบๆอ๋อมีเหรอโอเคเดี๋ยวสิกินนะฮะ
ใช่อืม
วันนี้อร่อยเนาะ
อืม
อร่อยทั้งสองอย่างเลย
อ่านี่ครับอร่อยทั้งสองอย่างเลย
เป็นเพราะว่าคนไปซื้อหรือเปล่า
นี
โอ้
่
ค่ะ